ครูเบสญ์ ประธานสภาศิลปินสร้างสรรค์สังคม ร่วมกับภาครัฐและเอกชนจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เซ็นทรัลรามอินทรา ภายในงานมีการมอบรางวัล Best Young Award แก่เยาวชน และบุคคลต้นแบบ และรางวัล Best Artist Award สองพันยี่สิบห้า แก่ศิลปินดารานักแสดง ผู้จัดละครที่ทำคุณประโยชน์ งานนี้จัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ส่งเสริมเยาวชนทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และเชิดชูเกียรติผู้ที่สร้างสรรค์สังคม
ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นการประกาศรางวัล Best Artist Award สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเรามีบุคคลในวงการบันเทิงนะคะ แล้วก็คนที่มีชื่อเสียงมากมายนะคะ มารับรางวัลค่ะ อาทิผู้สร้างชื่อเสียงให้กับสังคมเนาะและกับประเทศชาติก็คือคุณกานต์จอมพลังค่ะ แล้วก็ซีรีส์วายแห่งปีก็จะเป็นทีมจากบอสแคสเรื่อง The Reset ค่ะ เราก็มีนักแสดงหน้าใหม่จากช่องเจ็ดสีเพียงนาวาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของนักแสดงในวันนี้ที่เข้ารับรางวัลค่ะ
ค่ะก็รู้สึกต้องขอบพระคุณก่อนนะคะ Best Artist Award สองพันยี่สิบห้า ที่ได้มอบให้กับ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาว ก็เป็นความภูมิใจของตัวพี่หน่องผู้สร้าง แล้วก็นักแสดงทุกๆคนผู้กำกับค่ะ ก็ถือเป็นกำลังใจดีๆ ที่ได้มอบให้ค่ะ ก็ขอบพระคุณค่ะ
ผมดีใจมากเลยครับ ถ้าในเวลานี้เนี่ยสิ่งที่ผมเชื่อใน part ของการที่ผมเป็นคนออกไปช่วยสังคม แล้วก็ทำงานอย่างหนัก แล้วก็วันนี้ก็มี feedback กลับมานะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมอยากจะหยุดอยากจะพักนะครับ การที่ผมได้รางวัลนี้เนี่ยมันมันเหมือนเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆในเวลาที่คนเรารู้สึกไม่สบายใจ แล้วเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมเนี่ยอยากกลับไปทำอีกเลยเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมีคนเห็นนอกจากบางคนมีคนว่าแล้วก็มีคนที่เขาเห็นในสิ่งที่ผมทำแล้วก็อยากจะเชิดชูอยากจะสนับสนุนในสิ่งที่ผมทำขอบคุณมากๆที่เห็นในผลงานอยากกลับไปทำอีกเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่กรรมการทุกท่านนะครับมอบรางวัลนี้ให้กับเรานะครับผมก็รู้สึกตื้นตันใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่ารางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแรกของพวกเราด้วยครับแล้วก็อยากจะยินดีกับทุกคนเลยครับที่ได้รางวัลในวันนี้ครับ
ก็ผมขอบคุณทุกๆคนครับที่มอบรางวัลแบบนี้ให้ถึงว่าถึงพวกผมจะไม่ใช่นักแสดงตัวเอ่อตัวเอกหรือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าทีมงานที่แบบเขาทำงานแบบเบื้องหน้าทำเบื้องหลังแต่ว่าพวกผมก็เป็นตัวแทนของทุกๆคนที่แสดงโปรเจกต์นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
พวกเราก็ดีใจมากครับ ไม่ว่าจะทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง Reset การเกิดใหม่ของดวงดาว พวกเรารู้สึกขอบคุณที่แฟนๆ ทั้งในและต่างประเทศชื่นชอบเรา แล้วก็กรรมการเห็นผลงานของเรา แล้วก็ชื่นชอบ แล้วก็ให้เกียรติให้รางวัลนี้ของพวกเรา มันจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเราในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปขอบคุณครับ
จริงๆแล้วปีนี้นะคะเราทางสภาศิลปินสร้างสรรค์สังคมนะคะได้ร่วมกับทั้งภาคทางภาครัฐภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงศึกษาธิการนะคะกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นต้นนะคะได้ผนึกกำลังกันเพื่อเราอยากเชิดชูคนดีจึงจัดรางวัลนี้ขึ้นมานะคะซึ่งปีนี้เนี่ยทางสภาศิลปินเนี่ยได้จัดงานขึ้นเป็นปีที่สิบสองแล้วนะคะส่วนรางวัล Best Artist Award เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเป็นปีที่สองค่ะ ก็เรายังยืนหยัดที่จะเชิดชูคนดีต่อไปค่ะ